มีตัวละครหนึ่งที่ที่ที่ตายตาย
ตาย
แต่
เออ
ซาโบนั้นได้แทรกซึมเข้าไป
ครับผม
อืม
เพื่อที่จะบุกช่วย
คือข่าวที่
องค์หญิงวีวีเนี่ยถูกรัฐบาลโลกเก็บตามคำสั่งท่านอิม
คาบูบัลลิ สวัสดีสวัสดีครับผู้ชมท่านอยู่กับผม Paedudnam เจ้าเก่าราเดิมกับเรื่องของการตีโพยตีพายวันพีชอีกแล้วคือ
อี พี สอง
เอ้ยล่าสุดเว้ยทุกคนมีคนมาคอมเมนต์ด้วย
ว่า
บอกว่าพี่ครับทำคลิปตีโพยตีพายอีกหน่อย
ครับผม
อ๋อ
ชื่นใจจริงแล้วเจออย่างเงี้ยนะ
ครับผม
ได้ได้
ใช่ไหม รู้สึกดีจริงๆนะแล้ววันนี้ก็คือเราไม่ได้มากับพี่เผาอย่างเดียว
ครับ
ใช่
เรามากับเจ้าของเพจบิงโกที่ยิ่งใหญ่สุดโนหนึ่งของโลกนี้
ครับเพจ
นั่นก็คือ
น้องขวัญ Top Model and Racing ครับผมนะเอ้ย
โป้งป้างโป้งป้าง ครับน้องขวัญของโมเดลเราก็โป้งป้างโป้งป้าง
ตู้ แบบเอฟเฟกต์ระเบิดอะไอ้เหี้ยหรอ
วลีที่น้องเขาบอกว่า
ขอแสดงความเสียใจกับหมายเลข
อ่าไปล้อเลียนกันซะแล้ว
เปิดเพจน้องขวัญใหม่อ่ะเดี๋ยวใส่ซาวหนึ่งสองอ่ะ
เพจบิงโกอันดับหนึ่งที่ยิ่งใหญ่สุดขวัญ Top Model and Racing
เอาแบบแบบมีโลโก้ตรงนี้เลยได้ไหมแบบ
เฮ้ยพอแล้ว
อ๋อ
คนตัดต่อก็เหนื่อยฮะโอเค วันนี้เราจะมาตีโพยตีพายวันพีชไงว่าด้วยเรื่องของโลกภายนอกวาโนะคุนินะครับผมนะ
ครับผม
ว่าด้วยเรื่องโลกภายนอกของวาโนะคุนิคือ
เปิดประเด็นถึงเรื่องโลกภายนอกของวาโนะ
ครับ
มีตัวละครหนึ่งที่ที่ที่ตายตาย
ตาย
แต่
เออ
ก่อนจะมาวิเคราะห์นะครับเพื่อนๆว่าใครตายผมจะขอวิเคราะห์ถึงเหตุการณ์โลกภายนอก
อืม
เริ่มด้วย
ด้วย
จากการที่เรียกเหล่าประชุมพระมหากษัตริย์ทั้งหลายในโลกการ์ตูนวันพีซนะฮะ
ใช่ครับผู้ปกครอง
ครับ
เราได้เห็นว่าโคบี้ได้ไปรับกษัตริย์จากอาณาจักร
ประเทศ เดโรซ่า
เลโรซ่าแล้ว
เฮียเก่งจริง
รีเบคก้าก็เป็นคนยื่นหนังสือพิมพ์ให้กับโคบี้
ใช่
กราฟก็พาเจ้าหญิงที่เราชี้มานะ
อืม
แล้วเราได้รู้ว่าภาคประชุมแมรี่จัวเนี่ยซาโบนั้นได้แทรกซึมเข้าไป
ครับผม
อืม
เพื่อที่จะบุกช่วยคุมะอ่าหลังจากนั้นก็มีการปะทะกันเกิดขึ้นของเหล่าคณะปฏิวัติกับพลเอกทั้งสองนะครับนั่นคือคุณริคุกิวกับ
ฟูจิโฮระ
ฟูจิโทระนะครับผมในระหว่างที่ประชุมเนี่ยมีเหตุการณ์มากมายเกิดขึ้นนะครับก็คือ รัฐบาลโลกได้ยกเลิกเจ็ดเทพโจรสลัดเราได้รู้ว่าทุกคนถูกตามล่าหมดเลยที่เป็นตำแหน่งเจ็ดเทพโจรสลัด
ทั้งหมด
แต่เรารู้ว่ามีคนเดียวที่ไม่ได้เป็นอะไรแน่นอนนั่นคือบาร์กี้เพราะว่าเขาได้กลายเป็นสี่จักรพรรดิไปแล้ว
ใช่เพราะว่า ถูกต้องขึ้นไปแล้ว
แต่ชะตากรรมของเจ็ดเทพโจรสลัดไม่ว่าจะโมอาแฮนค็อกหรือมิฮอคลูกของหนวดขาวที่เขาอ้างว่าเขาเป็นลูกหนวดขาวนะครับผมคนพวกนั้นเราไม่รู้แล้วว่าเป็นยังไงทีนี้การปะทะของซาโบกับคณะปฏิวัติเนี่ยมันมีเหตุการณ์ในหนังสือพิมพ์ที่ทำให้คณะปฏิวัติเนี่ยช็อกกับข่าวข่าวนึง
ครับ เอเวอร์บีเบิล ถูก โอ้ช็อกกันหลายคนเลย
ซึ่งเราไม่รู้ว่าเพราะอะไรแต่คนส่วนใหญ่จะคิดว่าซาโบนั้นตายแต่ว่าถ้าแบบซาโบตายเนี่ยมันไม่น่าจะแบบจากอ่านข่าวนะมันน่าจะมีเหตุการณ์ที่ลูฟี่ได้
ใช่ครับ บีเบิลการ์ด
บีเบิลการ์ดต้องไหม้ละบีเบิลการ์ดต้องไหม้ละ
อ่าแปลว่าซาโบยังไม่ตายเหตุการณ์ที่มากกว่านั้นก็คือมีบุคคลหนึ่งไปหาห้าผู้เฒ่า
นั่นก็คือ
แชงคูดทันทีที่เขาไปหาห้าผู้เฒ่าเราก็ได้มารู้จากภาพมโนว่าห้าผู้เฒ่าแม่งได้รู้ทันทีเลยว่าผลปีศาจที่ตามหานั้นน่ะไปอยู่ที่ใคร
ครับ
ใช่ครับ
ถ้ากับว่าแชงคูดนั้นไปบอกกับห้าผู้เฒ่าเรื่องลูฟี่
ใช่ครับ
และประเด็นอีกคนนึงที่เขาโผล่ขึ้นมาเขาก็คือท่านอิม
ครับ
ครับ
ท่านอิมได้ถือกระดาษอยู่สี่ใบมีรูปอยู่สี่คน
ครับผม
นั่นคือคนแรก
ชิราโฮชิ
อ่าคนที่สอง
มังกี้ดีลูฟี่
สามมาชาลิทิช
ครับ
หนวดดำ
และสี่
องค์หญิง
วีวี
เราได้เห็นว่ากระดาษนั้นถูกฉีกไปหมดเลยกระดาษที่ถูกฉีกไปก็มีของหนวดดำลูฟี่แต่มีแผ่นหนึ่งที่เขาถือไปก็คือเราไม่รู้ว่าเขาถืออะไรไปใช่ไหม
ใช่ไม่รู้ไม่
แต่เขาเดินไปเปิดประตูประตูหนึ่งแล้วเราเจอหมวกฟางยักษ์เกิดขึ้นหลายๆคนคาดเดาว่าอาจจะเป็นหมวกของจอยบอยอีกอันหนึ่งที่ผมรู้สึกสงสัยก็คือตอนที่กราฟไปส่งเจ้าหญิงเงือก
Yes ชิราโฮชิ
ที่อาณาจักรเนี่ยกราฟได้พูดไปสั้นๆว่าตอนเนี้ยรัฐบาลโลกอ่ะไม่มีทหารกำลังพลพอที่จะดูแลเรื่องนี้หรอกเพราะมันกำลังเกิดเรื่องเรื่องวุ่นวายอยู่โดยเฉพาะกับอาณาจักรอาราบัตตาแล้วจบไปเลยนะฮะผมจากนั้นมีเหตุการณ์หนึ่งไอ้นักข่าวชื่อมอร์แกนใช่ไหมพยายามเจอตีแผ่ข่าวอะไรบางอย่างไม่รู้รัฐบาลโลกต้องการปิดปากไอ้มอร์แกนโดยการส่ง
ใช่ดื้อๆ ไอ้นกไอ้นก ที พี ซีโร่
ไปกำจัดแต่ก็กำจัดไม่ได้
ครับ
มอร์แกนได้พูดเปรยๆว่ามันมีคนตาย
อืม
แล้ววาปรูได้ส่งข่าววงในมา
ไอ้วาโปรเนี่ยบางคนจะจำไม่ได้ก็เคยคนที่เคยอยู่อยากดำอ่ะ
นะ ผู้ที่เคยมีปัญหากับองค์หญิงวิวีแบบตบหน้าเจ้าหญิงองค์หญิงวิวีตอนเด็กมาแล้ว
ที่แม่งแดกเหล็กอ่ะ
ผมก็เลยสงสัยว่าประโยคที่ห้าผู้เฒ่าถามกับท่านอิมว่าอยากให้ใครหายไปบวกกับแผ่นกระดาษสี่คนนั้นที่เราเพิ่งพูดมาเมื่อกี้
ครับ
ครับ
สามคนนั้นยังอยู่ดี
ครับ
แต่วีวีดูแล้วอ่อนแอสุดรัฐบาลโลกน่าจะกำจัดง่ายสุดก็คือองค์หญิงวีวีแล้วบวกกับกราฟพูดว่ามีปัญหาเกิดที่กับอาณาจักรอาราบัตตาแล้วคนอย่างกราฟอะไม่เคยพูดโกหกแล้ว
ถูก ถูก อาราบัตตา ถูก
ไม่เคยพูดอะไรเสแสร้งอยู่แล้วบวกกับมอร์แกนต้องการจะเผยแพร่ข่าวอะไรเพราะถ้าเกิดว่ารัฐบาลโลกเก็บราชวงศ์ของวีวีเนี่ยมันคือความฉาวซึ่งต้องการปิดข่าวไปแล้วแต่มอร์แกนก็อยากที่จะเล่า
ซึ่งเป็นไปได้ไหมว่าข่าวนั้นคือข่าวที่
องค์หญิงวีวีเนี่ยถูกรัฐบาลโลกเก็บตามคำสั่งท่านอิมเหตุผลเนี่ยมันเป็นไปได้ไหมเพื่อนที่ว่ามันจะเป็นเหตุผลที่ใจโอดาบอกว่าเรื่องราววันพีซเนี่ยสู่โค้งสุดท้ายแล้วเป็นเป็นไปได้ไหมที่ว่ากองทัพลูฟี่ทั้งหมดเนี่ยเปิดศึกกับรัฐบาลโลกพวกผมวิเคราะห์มาเนี่ยมันเป็นไปได้หรือเปล่า
เฮ้ย เฮ้ยขานหน่อยดิเฮียวีวีตายนะเฮีย
ไม่ไม่ ผมกำลังรอ
มึงบ้าป่ะวีวีตายไอ้สัตว์
รอใกล้จะจบแล้วจะจบแล้ว
ผมกำลังรอจังหวะอยู่
โอเคแล้ว
อ่ะ
ถ้าไม่ใช่วีวีเพื่อนๆคิดว่าใครตายแต่สำหรับผมนะจริงๆอ่ะใครจะตายก็ได้อาจจะเป็นเจ็ดเทพตายก็ได้คณะปฏิวัติที่ว่าบุกไปตายก็ได้
ถูก ใช่ ครับ
หรือเป็นซาโบก็ได้แต่ผมรู้สึกว่าการที่สะเทือนอารมณ์คนที่สุดอ่ะก็ต้องเป็นวีวีทำไมอาจารย์โอดะถึงกล้าว่าให้วีวีตายเพราะว่าเขาเคยทำมาแล้วรอบนึงแล้วทำสำเร็จด้วยคือการเขาปล่อยให้เอสตายต่อหน้าต่อตาพวกเรามาแล้ว
อ่าส่วนตัวผมมองนะ
สู้เลยหนู
ผมมองว่าวีวีอ่ะโอกาสตายอ่ะเป็นไปได้ไหมถามว่าเป็นไปได้แต่น้อยมาก
น้อยมาก
อ่าคือหนึ่งเลยวีวีคือเจ้าหญิงของอาณาจักรอาราบาสถูกไหม
ถูกครับ
อ่ะฮะ
แล้วในการประชุมอย่างเงี้ยมันประชุมเจ้าของประเทศทุกประเทศอ่ะมารวมตัวกันถูกไหมครับ
รวมกันหมด
อือฮึ
อ่าแล้วการที่สมมุตินะอ่าแล้วการที่จะแบบมาทำร้ายวีวีหรือว่าทำให้วีวีตายไปในศึกครั้งนั้นในประชุมครั้งนั้นผมว่าไม่ไม่ควรถ้าจะจัดการวีวีจริงๆนะผมว่าควรจะไปจัดการแล้วแบบว่าใช้พวก ซี พี ศูนย์ หรือคนอื่นๆอ่ะจัดการที่อาณาจักรเลยดีกว่าแล้วไปแบบว่าโยนความผิดไอ้พวกเนี้ยให้พวกโจรสลัดดีกว่า
ก็นี่ไงที่กราฟพูดอะว่ามันเกิดที่อะไรมาใต้
อ่าแล้วบวกกับน้องขวัญมีความถูกเลยเ
ใช่
อืมอืม
พราะว่าเขาอาจจะต้องใช้ ซี พี ศูนย์ หรือโจรสลัดกำจัดก็ได้แต่
ใช่
ถูก
มอร์แกนมันไปรู้ข่าวมามันก็เลยต้องการจะ
จาก
อ่า
ตีพิมพ์
อ่าประเด็นนี้คือมอร์แกนเนี่ยผมบอกเลยนะอย่าไปเชื่อมันเยอะอ่ะตอนที่ลูฟี่ค่าหัวขึ้น หนึ่งพันห้าร้อย ล้านเบลี
อ่าอ่า
บอกว่าอะไรบ้างล้มแม่ทัพอาแคคเกอร์คาตาคุริและที่สำคัญบอกว่าไปจัดการบิ๊กมัมด้วย
แต่ซึ่งไม่ไม่เป็นความจริงบิ๊กมัมเนี่ยไม่ใช่เรื่องจริง
จำได้ไหมที่มันพาดหัวข่าวว่าหรือนี่จะเป็นห้าจักรพรรดิคนใหม่ที่ถือกำเนิด
อ่าภาพเวอร์มาก
อ่า หลังจากที่เราลองมาลองวิเคราะห์กันมันพาดหัวเกินจริงไหมไหมไหนคุณลอง
เกินจริงตลอด
ผมว่าเกินจริงแต่ก็มีความจริงอยู่ในนั้น
อาจจะเป็นความจริงแต่ไม่ใช่ต้องร้อยเปอร์เซ็นต์
เพราะเพราะว่าสิ่งที่มอร์แกนพูดมาเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าบุกไปโค่นตัวใหญ่ถึงสองตัวจริงๆใช่ไหมแล้วบวกกับว่าการบุกไปแล้วออกมาอย่างปลอดภัยเนี่ยเท่ากับฉีกหน้าจักรพรรดิเลยนะ
โง่เหี้ยเลยจริง
ถ้าไม่ใช่วีวีตายแล้วน้องขวัญคิดว่าใครที่ว่าจะตาย
ส่วนตัวผมมองนะว่าไม่ได้ถึงขั้นตายสามารถจะ
ไม่แต่ว่ามอร์แกนบอกว่ามีคนหนึ่งตายจากเหตุการณ์ประชุมครั้งนี้
คนหนึ่งตายในที่นี้อาจจะไม่ใช่คนที่แบบว่าเป็นตัวหลักหรือว่าอาจจะเป็นเหมือนลูกสมุนที่เข้าไปรับรับ damage หรือรับอ่าผลกระทบอะไรแทนก็ได้
จากคณะปฏิวัติหรือเปล่า
ใช่อาจจะ
อืม
เออ
อาจจะเป็นพวกคณะปฏิวัติคนไหนอะพวกคนที่เป็นอีกาดำอ่ะนึกออกไหมสมมุตินะ
อืม
คารา
ตัวอย่างนะ
อ่า
สึ
อ่าอาจจะเป็นไปได้ในที่นั้นผมมองว่าไม่ใช่พวกราชวงศ์ต่าง
อืม
เพราะว่ามันไม่มีเหตุผลอะไรที่พวกเผ่าเขาเรียกเผ่ามังกรฟ้าใช่ไหมจะจัดการกับพวกราชวงศ์ให้มันแบบว่ามันวุ่นวายกันไปอีกอะแค่รับมือกับพวกโจรโจรสลัดนะ
สู้กับ อืม
อ่า
มันก็วุ่นวายแล้วแล้วเราต้องมาทำลายกันเองอีก
คุณวาย เออ
เพื่ออะไรถูกไหม
อันเนี้ยผมนะฮะเชื่อว่าเหตุผลที่มีปัญหากับอาราบัตต้าเนี่ยเป็นเพราะเชื้อพระวงศ์เนี่ยเพราะว่าการปักดาบที่รวมกันใช่ไหมผู้ที่สร้างรัฐบาลโลกขึ้นมาใช่ไหม
ถูก
แล้วทุกทุกคนน่ะก็ขึ้นมาเป็นเผ่ามังกรฟ้า
ครับ
ครับ
แต่อาราบัตต้าเนี่ยถอนตัวออกจากเรื่องนี้ อาณาจักรอาราบัตต้าเป็นอาณาจักรเดียวที่ควรจะเป็นเผ่ามังกรฟ้าแต่ถอนตัวออกมามันเหมือนกับเป็นอาณาจักรเดียวที่ต่อต้านกับเผ่ามังกรฟ้าว่ากูไม่อยากเป็นพวกมึงทั้งนั้นมีสิทธินะ
ครับ
มันเป็นไปได้ไหมว่าแล้วบวกกับปฏิกิริยาของวีวีที่เผ่ามังกรฟ้าจะจะจับฮิราโฮชิเนี่ยเราเห็นวีวีออกอาการเลยออกตัว active แบบเฮ้ย
สุด
มึงทำอย่างนี้ไม่ถูกนะอะไรเงี้ยทั้งที่เผ่ามังกรฟ้าเป็นเผ่าพันธุ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดใช่ไหม
อ่าส่วนตัวผมผมมองว่าไอไอเรื่องนั้นอ่ะมันเป็นไปได้ไหมมันมีโอกาสเป็นไปได้แต่สำหรับตัวอ่ะผมยกตัวอย่างเลยโดฟลามิงโกเนี่ยครอบครัวครอบครัวเขาอ่ะที่พ่อเขาอ่ะยอมแบบว่าออกจากต้นตระกูลใช่ไหมลงมาใช้ชีวิตกับอ่าพวกมนุษย์อ่าส่วนตัวผมมองว่าพวกเผ่ามังกรฟ้าก็แบบไม่ได้แค่รังเกียจในตัวบุคคลนั้นรังเกียจในตัวของครอบครัวของโดฟลามิงโกคือดองเคลเต้ใช่ไหมพี่
ๆสู้ไป ใช่ ครับ
มันก็แบบว่าไม่ได้ไปตามล่าอะไรขนาดนั้นแค่มันจะไม่มีสิทธิพิเศษหรือว่ากลายไปเป็นคนธรรมดาทั่วไปผมมองว่าการที่พูดถึงอาณาจักรอาราบัสเนี่ยมันเกี่ยวกับเจ็ดเทพอันนี้ผมขออนุญาตวนกลับไปนะพี่นะอ่ามันจะมีสองอาณาจักรที่ได้รับผลคืออาราบัสกับเดโรซา
อ่าฮะครับผม
ครับ
มันจะมีฉากหนึ่งที่ประชุมกันแล้วทั้งสองราชายืนยืนเห็นพ้องด้วยกันทั้งอาอาณาจักรอาราบัสตาพ่อของอาวีวีแล้วก็พ่อของรีเบคก้า
ครับ
เดโรซาใช่ไหมฮะอาณาจักรก็ขึ้นมาพูดถึงหยิบยกประเด็นเรื่องยกเลิกไอ้เรื่องเจ็ดเทพเนี่ยผม
อืมอืม
ครับ
มองว่ามันน่าจะแบบว่าไม่น่ามีโอกาสที่วีวีจะตายผมมองว่าเป็นคนอื่นที่ตายอยู่ดี
อืม ขอถามน้องขวัญนะครับถามเพิ่มชมเผื่อที่ท่านผู้ชมหลายคนตอนนี้เห็นด้วยกับน้องขวัญไปแล้ว
ครับ
อืม
ครับผม
ช่วยอธิบายเรื่องที่ว่าท่านอิมเนี่ยทำไมถึงต้องถือรูปภาพสี่คนนั้นครับ
ครับ
เออโจทย์ที่น่ากลัวมากใช่
ทำไมครับ แต่สุดท้ายเขาถือแผ่นใครไปแล้วจากนั้นท่านอิมก็มานั่งที่พระราชาแบบว่าเงามืดๆแล้วห้าพุทธามาคุกเข่าบอกว่าช่วยบอกมันเถอะว่าอยากให้แสงไหนหายไปแล้วท่านอิมจะให้ใครหายไปครับถ้าไม่ใช่วีวีพูดง่ายว่าการถือกระดาษสีใบเหมือนเลือกนะเอาใครดีวะ
อืม
ถ้าไม่ใช่สี่คนที่อยู่ในรูปภาพเนี่ยแล้วไม่ใช่วีวีน้องขวัญกับเพื่อนๆที่คิดว่าท่านอิมอยากให้ใครหายไป
อ่าส่วนส่วนส่วนตัว
สั่งไปแล้วด้วย
ส่วนตัวผมนะส่วนตัวผมว่าอ่าไอ้สี่สี่บุคคลในรูปภาพนั้นน่ะน่าน่าจะมีอะไรแฝงนัยยะเอาไว้ว่ามีผลมีผลต่อแผนการของท่านอิมอนาคตอาจจะแบบว่าถ้าไม่กำจัดไปก็จะแบบว่าทำให้แผนการของท่านอิมอะดำเนินการไม่ได้
อืม
อืม
ดั่งใจนึกต้องกำจัด
แล้วถ้าไม่ใช่วีวีแบบลองวิเคราะห์ได้ไหมครับว่าคิดว่าใครครับที่ว่าจะจะที่ท่านอิมอยากให้ให้ตายครับ
อ่าเออ
ผมว่าไม่น่าตายน่าจะทำให้หายไปคำว่าหายไปในที่นี้มันมีกว้างมากเลยนะไม่ว่าจะ
อืม อ๋อ แบบอาจจะแบบไปจับตัวใช่ไหมอ๋อ
ไปจับตัวหรือว่าคุมขังอะไรเป็นไปได้
เออเออเป็นไปได้
เอามาขึงไว้อย่างเงี้ยนะ
เออเป็นไปได้ถ้าเราปัดว่าวิวีไม่ตายอาณาจักรอาราต้ากำลังมีปัญหาอะไรอยู่
อืมกำลัง
ทั้งที่เพิ่งกลับจากประชุมที่ผมต้องโยงเพราะว่าอาณาจักรอาราต้ามีปัญหาดันไปตรงกับที่ท่านอิมแม่งถือกระดาษวิวีพอดี
นั่นเออ
อ่ะส่วนส่วนตัวนะส่วนตัวผมว่ามองว่ามันไม่ใช่ปัญหาของอาณาจักรอาราบาตา
ครับผม
อืม
ทำไมต้องแคร์อาราบาตาขนาดนั้นด้วยในเมื่อเรามีตั้งหลายประเทศถูกไหมทั่วโลก
เพราะเออ ถูกถูก
แค่แค่หนึ่งอาณาจักรขนาดขนาดอาณาจักรที่โดฟลามิงโกไอเดโรซาโดนควบคุมมากี่ปีอะมันยังแทบจะไม่มีใครไปสนใจเลย
แต่ว่า
ไม่สน
ถ้าคือถ้าพวกลูฟี่ไปไปก็คือแม่งเป็นของเล่นกันอยู่อย่างนั้นน่ะ
ถูก
ถูกไหมอาราบาต้ามันอยู่ในไหนในไหนพี่มันอยู่ใน
ตา อยู่ยังอยู่ยังอยู่ในแกนไลน์
มันอยู่ในแกนไลน์ใช่ไหม <laughs> แค่เกาะก่อนหนึ่งประเทศหนึ่งในแกนไลน์ทำไมต้องไปใส่ใจขนาดนั้นถูก
อยู่ในแกนไลน์
ถูก
ไหมอ่าผมมองว่ามันน่าจะเป็นเรื่องอื่นมากกว่า
อืม
และท่านผู้ชมล่ะครับคิดว่าใครตายห่าในใบนั้นที่ท่านอิมถือ
แต่แต่เนี่ยพี่
เอาไม่จบ
พี่คิดว่าทำไมถึงต้องใส่ใจรู้ป่ะในมุมมองของพี่นะ
เพราะ
ครับ
ต่อ
เพราะว่าในมุมมองผมนะท่านผู้ชมคืออาณาจักรอาราบาด้าเป็นอาณาจักรเดียวที่ถอนตัวออกจากการเป็นของมังกรฟ้าใช่ไหม
ครับ
ถ้ายังเก็บเอาไว้นะถ้าอาณาจักรทุกทุกทุกคนน่ะที่สนับสนุนรัฐบาลโลกอยู่อะถอนตัวออกหมดเลย สังเกตไหมตัวร้ายถ้าเห็นใครที่แบบว่าเปรี้ยวแน่เหรออีนี่
แต่แต่แต่เรื่องเนี้ยแต่เรื่องนี้ผมมองว่าอาณาจักรทุกอาณาจักรไม่ได้คิดแบบนี้เพราะว่ามันเป็นน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าใช่ทั้งการคุ้มกันของรัฐบาลอะไรพวกนี้เอง
หอนหน่อยสัตว์มึงตายซะ
แล้วเพื่อนๆครับถ้าไม่ใช่วีวีตายเนี่ยมันมีเหตุผลอะไรบ้างที่กลุ่มหมวกฟางจะเลี้ยวเรือกลับมาพร้อมกับเรียกกำลังพลกองทัพทั้งหมดกี่พันคนนะ
เจ็ดพันป่ะเจ็ดพันถ้า
เออเหตุผลอะไรครับที่แบบว่า
ถ้าเป็นเหตุผลนี้ผมว่ามันก็ต้อง
เป็นม้วนสุดท้าย
โยงไปที่ซาโบเหมือนเดิม
ใช่
ซาโบใช่ไหม
เพราะว่า
ถ้าหากว่าวีวียากซาโบก็มันเบสิก
อ่าผมว่าซาโบมีมีประเด็นอยู่แล้วมีประเด็นที่เพื่อให้เรียกกลุ่มคณะปฏิวัติมาตอนเนี้ยเขาเรียกเป็นศึกของคณะปฏิวัติแล้วแต่ครั้งเนี้ยผมว่ารัฐบาลโลกอ่ะเจอศึกรอบด้านแหละทั้งเจ็ดเทพที่แบบว่ามึงมาปลดกู
ต้องมี อืม
ทีเนี้ยแฮนค็อกก็ได้ออกหน้าออกตากับเกี่ยวกับลูฟี่แล้ว
ถูก
วิเคราะห์ย้อนหลังทำไมถึงคณะปฏิวัติถึงตกใจทีนี้ผมเลยตัดเรื่องวีวีออกไปก่อนพวกคณะปฏิวัติต้องตกใจเรื่องของวีวีด้วยผมเลยผมเลยคิดอย่างนี้
ข่าวของซาโบเป็นข่าวที่ไม่ได้ปิดซาโบเนี่ยมันเป็นเหมือนกับข่าวที่ไม่ได้ไม่ได้ถูกปิด
ครับ
แต่ว่าข่าวที่มอร์แกนยังไม่ทันได้ตีพิมพ์น่ะ
ครับ
มันคือข่าวอะไรแต่ตอนนั้นทุกคนอ่านข่าวซาโบไปแล้วนะแต่มอร์แกนยังไม่ได้ตีพิมพ์อีกข่าวหนึ่งที่ถูกไซเฟอร์ส่งมาเก็บก่อนใช่ปะ
อืม
ทีพีซีโร่อ่ะมันยังไงกันแน่วะครับท่านผู้ชม
เออ
เอาเป็นว่าเพื่อนๆคลิปนี้เรามาคอมเมนต์กันดีกว่าหรือว่าเราตีโพยตีพายไปพร้อมกันดีกว่าว่าใครตายในที่ประชุมนะครับผมซาโบตายหรือเปล่ารอดหรือเปล่าเนาะ
ผมมองว่า ครับผม ครับ ครับ
วีวีตายหรือเปล่ารอดหรือเปล่าหรือว่าหักมุมเลยครับผมไม่ถูกสักคนเลยครับผม
อืม
หรือเพื่อนๆก็ตอบไม่ถูกสักคนเลยครับอยากรู้ว่าเราแค่มาตีโพยตีพายของเรื่องโลกภายนอกของวาโนะเฉยๆเนาะ
สุดยอดแล้ววันนี้มีน้องขวัญเข้ามาด้วยโคตรมันเลย
อ่า
ครับผม
ที่ขอบคุณน้องขวัญมากๆนะครับ
อ่า
ขอบคุณ
ขอบคุณน้องมาก
ฮอปโมเดลแอนเล
ครับ
อ่า
ซินนะครับไปติดตามกันด้วยฝากมาเล่นบิงโกกันด้วยนะถ้าผู้ชมคิดเห็นยังไงก็สามารถที่คอมเมนต์ไว้ได้นะครับผมนะเออ
แต่ผมขอทิ้งท้ายนะครับไหน
แสดงความคิดเห็นกันไม่ได้
ไหนๆก็พูดถึงเรื่องวันพีแล้ว
เออ
เราคลิปนี้ก็ขอแวะอะไรให้กับเอ่อ
เออผมชอบคำคมคำคมหนึ่งนะของดรฮิรุ แกคิดว่าคนเราตายตอนไหนคนเราตายตอนกินเห็ดพิษหรือเปล่าแต่ความจริงไม่ใช่ครับคนเราตายตอนถูกลืมต่างหากเหมือนน้าไกรวันนะเขาไม่ได้แบบถึงแม้ว่าตัวเขาจะไม่อยู่แล้วก็ตามนะแต่ชื่อเสียงแล้วก็ผลงานที่เขาทำอ่ะมันอยู่กับเราตลอดไปนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ฝากไว้อยู่ในหัวใจของแฟนๆวันพีชทุกๆ
ก็
ถ้าพูดอย่างนี้ผมเคยได้ยินนักรบกรีกท่านหนึ่งพูดไว้นะแต่ผมจำชื่อเขาไม่ได้
ท่าน ครับผม ครับว่า
เขาบอกว่าการที่คุณจะเป็นอมตะเนี่ยไม่ได้ว่าคุณไปกินยาวิเศษจากไหนหรอก
ครับ ครับผม
การที่คุณเป็นอมตะคือเรื่องราวของคุณนะถูกเล่าขานไม่มีวันจบนั่นแหละคุณเป็นอมตะแล้ว
ใช่ครับ
คนลุกนะก็เพียงแค่คุณกด like subscribe นั่นก็หมายความว่าคุณนั้นเป็นสปอนเซอร์และสนับสนุนผมที่ร้อยเจอเจอครั้งหน้าครั้งนี้จากลาไปก่อนเจอเจอกันขอบคุณมากๆใจจริงครับ
อยากให้พวกเราวิเคราะห์เรื่องอะไรก็บอกได้เลยครับผม
เอออยากให้ตีโพยตีพายก็
ใต้คอมเมนต์เลยนะ
อ่าติดพายติดพายเรื่องไทย
แล้วไม่ต้องไปทะเลาะกันนะเออไปทะเลาะกันใต้คอมเมนต์ไม่เอานะ
เออไม่ต้องแรกไม่เห็นต่าง
อุ้ยมันเอาเลยตีกันเลยกูชอบ
แสดงความคิดเห็นแบบว่าให้เกียรติให้เกียรติกันและกัน
ตีกันเลยกูชอบ
เออ
เออ
คลิปนี้ผมขอเพียงละกี่ไลค์ดิ
เอาไปยี่สิบสามไลค์พอ
อ่ะกี่ไลค์
ผมขอสามพันไลค์
สามพันไลค์เอาไปทำเหี้ยตั้งเยอะไอ้สัตว์สามพันไลค์
ไปไปขอ ไปเยอะซะแล้ว
ขอยากมาแล้ว
พวกผมมาสามคนคนละพันไลค์
โอ้โห
เอามาสองพันหนึ่งก็ได้ไปผมเอาไลค์เดียวพอ
ผมผมเอาสองร้อยห้าสิบแล้วกัน
อ่าพอสองห้าสิบห้าแล้วกัน
มีใครมากกว่านี้ไหมครับเราจะจบที่
<laughs> โอเคกูไปแล้วทุกคนเจอกันสวัสดีครับ
The Third
The The Food Berry Berry
บาริบาริ